เรื่องเล่าจากป่า ผีโพงในคืนเดือนดับ เมื่อสองปีก่อน ผมได้มีโอกาสกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ช่วงนั้นเป็นหน้าฝน ป่ากำลังเขียวชอุ่ม ลุงผมที่เป็นพรานเก่าชวนผมไปนั่งห้างยิงหมูป่าที่ท้ายไร่ เขาว่าช่วงนี้พวกมันลงมากินมันสำปะหลังบ่อย ผมลังเลนิดหน่อย เพราะไม่เคยนั่งห้างกลางป่าคนเดียวมาก่อน แต่สุดท้ายก็รับปาก ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ห้างที่ลุงผมพาไปนั่งนั้น เป็นห้างไม้เก่าๆ สูงประมาณสองเมตร พอขึ้นไปนั่งก็พอมีที่นั่งพิงได้ มีเพียงไฟฉายที่เป็นไฟฉายคาดหัว และปืนลูกซองติดตัวไว้หนึ่งกระบอก ลุงบอกว่าให้ผมนั่งรอเงียบๆ ถ้าได้ยินเสียงหมูป่าให้ตั้งสติแล้วค่อยลั่นไก คืนนั้นเป็นคืนเดือนดับ มืดสนิทจนมองแทบไม่เห็นอะไรเลย นอกจากเงาต้นไม้ที่ไหวเอ็นตามลม เสียงจิ้งหรีดกับกบร้องประสานกันอย่างไม่ขาดสาย ผมนั่งเฝ้าอยู่นาน จนเวลาล่วงเลยไปถึงราวๆตีหนึ่ง ก็เริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ดังแกรกๆจากด้านล่าง ตอนแรกผมนึกว่าเป็นหมูป่า หัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น ผมยกปืนขึ้นประทับบ่าเพ่งมองไปในความมืด แต่สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่สัตว์ป่า มันเป็นเงาร่างบางๆ ของผู้หญิงคนหนึ่ง สวมชุดขาดขาดทะมัดทะแมง ผมยาวรุงรัง ไหลลู่ลงมาปิดหน้า ที่น่าขนลุกคือเท้าเธอไม่ได้แตะพื้น เดินลอยห่างจากดินประมาณคืบหนึ่ง ผมตัวแข็งทื่อเย็นวาบไปทั้งแผ่นหลัง เธอเดินไปมาเงียบๆ ราวกับกำลังหาอะไรบางอย่าง บางครั้งก็หยุดเหมือนดมกลิ่นแล้วหันมาทางห้างที่ผมนั่งอยู่ แต่ไม่พูดไม่จา ผมหลบตา กลั้นหายใจแล้วสวดมนต์ในใจรัวๆ ครู่หนึ่งเธอก็หันหลังแล้วค่อยๆ ลอยหายเข้าไปในแนวป่าทึบ พอรุ่งเช้า ลุงกลับมารับผม ผมเล่าให้ฟังด้วยเสียงสั่นๆ ลุงเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดเบาๆว่า เมื่อคืนแกเจอผีโพงเข้าแล้วล่ะ ผีโพงมันเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่ตายเพราะคลอดลูกในป่า มักออกหากลิ่นคาวเลือดหรือตัวสัตว์ ตอนเดือนมืดมืดแบบนี้ ดีแล้วที่ไม่ส่งเสียง ไม่งั้นอาจลงมาหาเอา ตั้งแต่วันนั้นมา ผมไม่กล้าขอนั่งห้างคนเดียวอีกเลย